ตั๊ก บงกช เตือนภัย อย่าหลงเชื่อมิจฉาชีพหลังถูกนำชื่อแอบอ้างหลอกทำธุรกิจร่วมลงทุน โดยตั๊ก บงกชกล่าวว่า ตั๊กจะมาแจ้งข่าวนะคะว่าตอนนี้มีมิจฉาชีพทำเพจ คุณบุญชัยเบญจรงคกุล ปลอมขึ้นมานะคะ หากใครเห็นอย่าไปหลงเชื่อนะคะ เพราะตอนนี้มีมิจฉาชีพเยอะมากๆนะคะ ที่ทำร้ายเรานะคะ อย่าไปเชื่อนะคะ เราไม่เคยชวนใครลงทุนนะคะ ขอบอกไว้ตรงนี้เลยนะคะ ว่าตั๊กและคุณบุญชัยไม่เคยชวนใครลงทุนทำอะไรทั้งนั้นอันนี้แจ้งไว้ก่อนนะคะ เผื่อมีใครมาทำนะคะ หรือใครทำอยู่ก็จะได้รู้ว่าเป็นมิจฉาชีพนะคะ ถ้าเห็นยังไงแจ้งมาได้นะคะ และตั๊กขอย้ำนะคะ ไม่เคยมีเพจชวนลงทุนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชื่อตั๊กหรือคุณบุญชัย และขอแจ้งไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ว่าตั๊กปิด Facebook ที่มีคนติดตาม 1.5 ล้านไปแล้วนะคะ เพิ่งปิดไปวันนี้นะคะ ก็คือไม่มี Facebook สาธารณะแล้วนะคะ มีแต่ Facebook ที่เป็นส่วนตัวเฉพาะเพื่อนเท่านั้นที่เห็นค่ะ และก็ไม่รับเพื่อนใหม่นะคะ ส่วน Instagram ก็เป็นส่วนตัวนะคะ มีเฉพาะเพื่อนที่เห็นและไม่รับเพื่อนใหม่แล้วนะคะ เพื่อความปลอดภัยของครอบครัวค่ะ ขอบคุณนะคะ บงกชเบญจรงคกุล สกุลเดิมคงมาลัย เกิดวันที่ 15 เมษายน พ.ศ. 2528 ชื่อเล่นตั๊ก เป็นนักแสดงและพิธีกรชาวไทย บงกชเป็นบุตรสาวของสิริชัยคงมาลัยกับธนาภาชีพนุรักษ์เป็นชาวสุพรรณบุรี ครอบครัวฝ่ายบิดามีเชื้อสายจีนและอินเดีย ส่วนครอบครัวฝั่งมารดามีเชื้อสายลาวโซ่งและมอญ บงกชสำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนลาดปลาเค้าพิทยาคม จากนั้นพักการเรียน มหาวิทยาลัยรามคำแหงเข้าวงการบันเทิงเพื่อต้องการหาเงินเลี้ยงครอบครัว มีผลงานแจ้งเกิดด้วยวัยเพียง 15 ปีจากบทอีสาในภาพยนตร์ย้อนยุคเรื่องบางระจันต่อมามีผลงานภาพยนตร์เรื่องขุนแผนแล้วมาพลิกบทบาทเป็นสมทรงในเรื่องไอ้ฟัก ตามด้วยอำมหิตพิศวาสรับบทเป็นแพรทางด้านผลงานละครแสดงละครเรื่อง ซุ้มสบันงา ลูกแม่ทางช่อง 7 นิราศ2ภพ รักแผลงฤทธิ์ทางช่อง 3 เสน่ห์จันทร์ทางช่อง 5 และยังเคยเป็นพิธีกรรายการตอกไข่ใส่จอทางไอทีวีคุณแม่ของบงกชคงมาลัยได้กล่าวในรายการชิงร้อยชิงล้านชะชะช่าว่าได้ตั้งชื่อเล่นตักตามมยุราเสวตศิลา ซึ่งมีชื่อเล่นเดียวกัน เคยเปลี่ยนชื่อจริงเป็นอาจเหลาคงมาลัยเนื่องในโอกาสอายุครอบเบญจเพส นอกจากนี้แล้วยังมีศักดิ์เป็นลูกพี่ลูกน้องกับอาทิวราคงมาลัยนักร้องนำวงบอดี้สแลมเป็นหลานของยืนยงโอภากุลและยิ่งยงโอภากุลสมาชิกวงคาราบาวและได้สร้างความฮือฮาในสังคมเมื่อปลายปีพ.ศ. 2555 เมื่อจู่ๆก็ได้ประกาศมั่นและแต่งงานกับบุญชัย เบญจรงคกุลนักธุรกิจสื่อสารที่มีชื่อเสียง ประธานบริษัทดีแท็กซึ่งมีอายุมากกว่าคราวพ่ออย่างกระทันหันแม้กระทั่งแอดคาราบาวซึ่งมีศักดิ์เป็นลุงก็ยังเพิ่งทราบโดยทั้งสองได้เข้าสู่พิธีสมรสที่โรงแรมโอเรียลเทลเมื่อวันที่ 28 มีนาคม พ.ศ. 2556 และได้ให้กำเนิดบุตรชายเมื่อวันที่ 8 กันยายน 2556 เวลา 9:49 น.ด้วยวิธีการผ่าคลอด โดยตั้งชื่อว่าเด็กชายชีวกิจสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ ช่วงวรปุญโญ ตั้งชื่อให้โดยมีความหมายว่าผู้ทรงเกียรติและมีชื่อเล่นว่าข้าวหอม